ครับสวัสดีนะครับทุกท่านนะครับ อตอนนี้ผมอยู่ที่บ้าน ปันใต้นะครับ ตำบลปงเตาอำเภองาวจังหวัดลำปางนะครับ มา เที่ยวสวนนะครับ อ ตอนนี้มาชม น้องควายเผือกนะครับตัวนี้เป็นตัวเมีย ครับ นี่ครับ สีเผือกเลยนะครับ นี่นะครับ คุณลุงเจ้าของสวน เจ้าของวัวและควาย คอกนี้นะครับ นั่นครับนั่นคือแม่ แม่ควาย นี่ครับมีนงมีน้ำอยู่ใต้ต้นมะคงมะขามต้นไม้น้อยใหญ่ร่มรื่นมากนี่ครับ คือแม่ของเจ้า ควายตัวเล็กๆตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ผมเพิ่งรู้ว่า ควายเวลา ตอนมันตัวเล็กๆเนี่ย มันจะขนยาวลุงลังมาก <laughs> หรือว่าช่วงนี้ร้านตัดผมปิดแอบก็เปิดแล้วนี่แต่ยังคงยังไม่มีเวลาไปตัดครับ แต่คุณลุงบอกว่าเดี๋ยวโตมามันจะค่อยๆหลุดร่วงไปครับ ก็จะกลายเป็นแบบเหมือนแม่ของมันนะครับ นะครับ นี่ครับน่ารักมากถามคุณลุงคุณลุงบอกว่ายังไม่มีชื่อเลย ถ้าผมแนะนำนะ
มันเลยจ้างฟรี
ผมแนะนำว่าช่วงนี้น่าจะเป็นโควิดครับ อ่า เป็นควายนะครับ แต่ เรียกเจ้าโควิด <laughs> ผมเรียกโควิดดีกว่าโควิดน้อย นี่ครับกำลังกินหญ้านะครับอันนี้คุณลุงไปเกี่ยวที่ไหนมา
กลาง นี่ก็กลางไม่เงา น้ำแม่เงา
อ๋อแถวแถว ริม
แม่
ริมริมตลิ่งน้ำแม่งาวอ๋อครับอันนี้คือหญ้าอะไรครับเนี่ย
มันเป็นหญ้าอะไรนะ มันเป็นแขมเป็นแขมแขมมันเนี่ยแขมเล่มยังไงอย่าง
อ๋อแต่วัวกับควายชอบกิน
ครับ
เนาะ
ครับ
ครับผมนี่ครับคุณลุง นี่ ไปหาแม่แล้วไปหาแม่แล้วแล้วนี่นี่หย่านมหรือยัง
ยัง
ยังยังกินนมอยู่
กินน้ำอยู่
กินหญ้าด้วย
ครับ
อ๋อครับผม
นี่ขนขนในต้องมันอะมันยังเหมือนไทยอ่ะ
อ๋อนี่คือขนที่เกิดมาพร้อม ในท้องมันเลยนะครับเดี๋ยวพอมันโตมาก็จะหลุดร่วงไปเรื่อยๆเนาะ
ใช่
ครับเดี๋ยวผมพาไปชม นี่ครับอันนี้อันนี้วัวพันธุ์เนาะ
ครับ
พันธุ์อะไรครับ
บาซิน
บาซินนะครับโอ้โหนี่แสดงว่าเล่นน่าจะเล่นฟุตบอลเก่ง <laughs> ชื่ออะไรครับตัวนี้
หมูแดงผู้แดงเนี่ย
อ๋อคุณลุงจะตั้งชื่อแบบอ่าง่ายๆนะครับสีสีมันออกแดงๆก็เรียกว่าวัวแดงอันนั้นคงจะเป็นวัวขาว
ง่าย แดง ครับ
อันนั้น อันนั้นวัวขาวเนาะ
หัวขาว
อันนี้ดุไหมครับ
ไม่รู้เท่าไหร่
ไม่ดุเท่าไหร่เอาแสดงว่าไม่ดุเท่าไหร่แต่ก็ดุนะ
กำลังคนใหม่ๆมันดู
คนแปลกหน้า
แล้วเจ้าของไปดูอะ
เขาจะจำจำหน้าหรือว่าจำกลิ่น
ไหนฮะอ๋อจำกิน
จำกลิ่นเนาะอ๋อคุณลุงบอกว่าจำกลิ่นตัว นี่ครับวิถีชาวบ้าน วิถีธรรมชาติ นี่ครับ นี่ก็อีกกลุ่มหนึ่งกำลังกินฟาง อ๋อแสดงว่าวัววัวนี่ชอบกินชอบกินฟาง มากกว่า
มันพอๆกันอะ
อ๋อพอๆกัน
เวลาไม่ไม่มีหญ้าเอาฟางมันกิน
อ๋อเวลาไม่มีหญ้าสดก็
อ่าฟาง
เอาฟางฟางฟางข้าวที่เราเกี่ยวไปแล้วแล้วก็เก็บไว้
ฟางบ้างหญ้าบ้างอ่า ครับ
ครับ นี่ครับ
เก็บไว้เป็นที่นั่นอะเป็น
อยู่กับธรรมชาติเลี้ยงวัว เลี้ยงควาย ชีวิตชนบทชีวิตท้องไร่ท้องนาครับนี่ครับหญ้า ใครอยากทานบ้างครับ <laughs> เดี๋ยวผมจะเอาไปฝาก <laughs> นี่ เดี๋ยวนะครับสองแม่ลูก เจ้าโควิดน้อยกับแม่ของเขานี่ครับคือ ที่เก็บฟางข้าว นี่ครับเวลาหญ้าไม่มีนะครับหญ้าสดไม่มีก็เอาฟางนี้ให้กินครับเขากินได้ทั้งสองอย่าง ครับ นานๆได้ออกมาเที่ยวชมบรรยากาศแบบนี้นะครับรู้สึกสดชื่นและมีความสุขครับ วิถีชาวบ้านวิถีชนบท ที่คนในเมืองชอบเรียกว่า บ้านนอกแต่ขอบอกนะครับว่าบ้านนอกนะครับ อะไรหลายๆอย่างไม่ต้องซื้อได้หาไม่ต้องดิ้นรนมากมายเหมือนคนในเมืองนะครับ ทุกอย่างมีพร้อมนะครับนี่ครับนี่ก็ปลูก ตะไคร้ มะเขือ พริกนะครับ อยากจะกินก็เด็ดกันสดๆเลย นี่นะครับ ลำไยด้านนู้นก็มีครับปีนี้ลำไยออกช่อดีมาก นี่ก็คือต้นมะขาม อันนี้คืออะไรครับเนี่ยจอมปลวก แล้วทำไมมันเป็นรอยไหม้ครับ อ๋อเผาเผาอ๋อเผาจอมปลวก แล้วเออนั่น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 เลี้ยงหมูใช่ไหมครับ โอ้ ผมเกือบจะผ่านเลยไปแล้วนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมขอไป
เอามาดู
ดูดูเพื่อนผมสักหน่อย
<laughs>
<laughs> อ้วนอ้วนอย่างหมูเลยอันนี้หมูอะไรครับ
หมูเนี่ยครับเขาเรียกอะไรนะหมูสามสองสายพันธุ์นะ
อ๋อ
ลูกผสมอ่ะ
หมูลูกผสม
ลูกครึ่ง
อันนี้ตัวผู้กับตัวเมีย
ใช่
อ๋อไว้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อ๋อคุณลุงซื้อมา
ที่มา
เดี๋ยวให้มันผสมพันธุ์เดี๋ยวก็ออกลูกกัน
ใช่นั่น
เนาะ อืม เนื้ออร่อยไหมครับหมูชนิดนี้
อร่อยอยู่
อร่อยอยู่เนาะ
ผสมกับหมูป่า
เขาไม่ฉะนั้นเขาไม่เรียกว่าหมูทำอะไรก็อร่อย <laughs> อันนี้อันนี้ซื้อมานานยังครับ
เราได้สามเดือนกว่า
สามเดือนกว่าอืม
อ่าสามเดือนนี่เนาะ สามเดือน
ยังไม่มีชื่อเหมือนกัน
ยัง
โอ้คุณลุงไม่เก่งตั้งชื่อ
ทำไมเก่ง
นี่ถ้าผมถ้าเป็นผมเป็นเจ้าของผมตั้งชื่อให้ทุกตัว
อ่า
นี่ครับนี่ครับคุณคุณลุงหันหน้ามาหน่อยครับนี่ครับเดี๋ยวให้ดูชัดๆคุณลุงเข้ามา อ่านี่คุณลุงอะไรครับ
มานัดครับ
คุณลุงมนัส
ครับ
ชื่อเล่นมีไหมครับ
ไม่มี
ไม่มีอ๋อ
ชื่อตรง
อ่าชื่อชื่อลุงมนัสไอ้หนอเอออายุตอนไหนแล้วครับ
ครับ หกสิบสี่ครับ
หกสิบสี่แล้วนะอืมแข็งแรงอยู่เนาะ
ครับ
มันเป็นยังสักยัง
เป็นอยู่หัวเขา
เป็นยังอ๋ออันนั้นหัวเข่ามันเป็นยังโรคประจำตัวมันมีเนาะอ๋อกินของธรรมชาติเนาะครับผมขอบคุณครับที่ให้มาแอลมาเยี่ยมชมสวนนะครับ
อ๋อธรรมดา ครับ นะ ครับครับ ครับ
มา ชม งัวชมควายนะครับ ครับอันนั้น คือเจ้าโควิดน้อย <laughs> ผมยาว ลุงลังเลยครับ อันนี้ก็ไม่มีชื่อนะครับเรียกว่าควายเผือกง่ายๆเนาะ ไปแล้วสวัสดีครับสวัสดีสิครับสวัสดีชาวโลกก่อน โอเคผม ขออนุญาต จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับขอบคุณที่ติดตามชมรักนะครับทุกคนเอ้า เจ้าควายเผือก เดี๋ยว ขอจุ๊บๆกับควายเผือกก่อน สลับกล้องยังไง
อยากให้มันลุกไหม
อ่าเนี่ยคุณลุงจะให้มันลุกนะครับ
ลุกไป ลุก
นั่นเรียกมาอุ้ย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 คุณนายคุณลุงให้เรียกเรียกมาลุก อ่ามันมาแล้วครับสวัสดีสวัสดี สวัสดีสวัสดี อืมมีมีพ่นลมใส่ผมด้วยนะครับ ผู้ผู้ผู้เลย โอเค รักนะครับทุกคนจุ๊บจุ๊บสวัสดีครับบ๊ายบาย <laughs>